เอาแล้วนะ อุ้ยยู ที่สองค่ะ อู้ โอ้ย ลองวัดเนาะ อุ้ย เอ้า สายไม่เดินอีนี่ ไม้ต่อไม้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ หาย ไก่กระเด็นเลย อันนี้หายไปเลยนะ เอาแล้วนะ โอ้ แต้มที่5มาจริงมาจริง
ปลาใหญ่
เอาแล้วนะ
เอา
นี่
ไอ <laughs> อันนี้เหยื่อชิ้นน้อย สับเลย
เอาเลยนะ
เออ
อย่าลอยมาเลย แอบแต่พี่ต้อมแอบพี่ต้อมมา อันนี้ปลาชะโดทั้งนั้นเลย7 ตัว 7 ตัว เอ้ย แดดร้อนๆ โอ้ย ลงไปตักน้ำที่ไหนเนี่ย มันลื่น โอ้โห นั่นไง นั่นไง ลืมโทรศัพท์ ทุ่นเดิน แต่มันเดินไม่ลึกอะ เอาแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ วันนี้มาคนเดียวค่ะ พี่ต้อมไปหาต่อ มันได้ด้วยอะ แต่มันไซส์น้อย อุ้ย ฮ่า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  นี่นี่ เอาออกก่อน โอ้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  ถึงว่าไปช้าๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะ คล้องคอไว้ โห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  ตัวแรก <laughs> เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปค่ะ ที่สองค่ะ อู้ โอ้ย มาคนเดียวดันกินดีด้วย โอ้ ทางก็ชัน อุ้ย โอ้ ตัวที่สอง ตัวที่สอง โอ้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  อุ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ โอ้โห อ๋อ ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ กินดีด้วยนะ ตัวที่สอง เอา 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 โอ้ ตัวที่สองค่ะ ไป เราดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ บอกนะเป็นตัวที่สามอะ เงื่อนพา ทุ่นหาย เอ้า แต่สายไม่เดินอะ ลองวัดเนาะ อุ้ย เอ้า สายไม่เดินอีนี่ ไม้ต่อไม้เลยค่ะ ลงปุ๊บกินปั๊บ อุ้ย โอ้ย นี่ โอ้ เอา เอา โอ้ กินดีด้วยอ่ะ ทางก็ชัน โอ้ย โอ้ อุ้ย ตัวที่สาม ตัวที่สาม ไม้ต่อไม้เลยค่ะ เอาไม่ออก เอา เอาออก โอ้ยเนาะ มาปัก โอ้ย กินดี กินดี โอ้ โอ้ สามตัว สามตัวแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปกัน ไปแล้วค่ะ หาย ไก่กระเด็นเลย โอ้ย ถ่ายมือเดียวด้วย โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา โอ้ย กินดีวันที่ไม่พร้อมด้วย ไม่กลืนสักตัว โอ้โห จะกลับบ้านไปเอาก็เสียเวลา อ้าก่อน อ้าก่อน ตัวที่สี่ โอ้ ยังเป็นทุกตัวเลยค่ะ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ครบ ไปค่ะ รอตัวใหม่มากิน อันนี้หายไปเลยนะ เอาแล้วนะ โอ้ แต้มที่5มาจริงมาจริง โอ้ย เอา นี่แต้มที่5อันนี้เอากล้องคีบกับ ต้นกล้วยไว้ โอ้ กำลังตั้งกล้องพอดีเลย กำลังหามุม กล้อง อ๋อ เอา สายพันข้อมือ เฮ้ย อุ้ยตัวที่5หามุมกล้องพอดีเลย กำลังหามุมเปิด ตัวนี้ไม่ปล่อยให้รอนาน โอ้ย โอ้ย เอา กล้องข้าเห็นไหมนั่น โอ้ย เอา ตีโดนกล้องอีก ชอบตกแต่ไม่ค่อยชอบเกะ โอ้ย อ๋อ ได้แล้วค่ะตัวที่5เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่6กัน ว่าจะได้หรือเปล่าหรือแดดร้อน จะกลับก่อน อยู่ครบอยู่ครบ พี่ต้อมไม่มาหมานจังเลย เฮ้ย มาด้วยกันก็เถียงกัน เกี่ยวดีมั่งไม่ดีมั่ง นี่ค่ะ ไปลงเหยื่อ แต่ละตัวรอไม่นานนะคะ เอาสายพันธุ์ คลองน้อยๆแต่ชะโดชุมมาก ลงเหยื่อ แล้วรอปลามากิน เสียงเหมือนรถพี่ต้อมมาค่ะเดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานกัน ผลงานที่เรามาคนเดียว ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว เดินเร็วๆดิ
ให้เดินเร็วๆอะไร
พี่ต้อมมาแล้ว มาดูผลงาน
ไหน
หมานก็ มากับตัวอีกมาดูเลยอ่ะในถุงโน่นแต่แรกว่าจะมาตกปลาน้อย
นั่นไง
<sighs> ดันไม่น้อยซะละ
ขี้โม้
<laughs> อุ้ย
ตัวเดียว
มั่วมั่ว
โอ้
โอ้ <laughs> ห้าตัว
สี่ตัว ห้าตัว
ห้าตัว
เฮ้ยไม่ตายสักตัว
ไม่กลืนสักตัวเลยข้ามาคนเดียวอะ
เจ๋ว
<laughs> ตั้งกล้องก็ไม่มีที่ตั้ง
มีหลุดไหม
ไม่มีเลยไม่มีหลุดสักตัวเลย เพราะหนูรอให้มัน จมลงไปเลย อ้าว
แล้วเมื่อกี้มาที่แรกสวัสดีกล้องไหม
ไม่ได้สวัสดีไม่คิดว่ามันจะกิน ตอนแรกกะว่ามาตกปลาน้อย
ดีมันไม่กินปลาน้อย
ตอนแรกกะว่าจะตกปลาน้อยไง
ไม่
แล้วลงปลาน้อยแล้วปลาน้อยไม่เข้าก็เลยลองชะโดดีกว่า อ้าวหาย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ปลาใหญ่ เอาเอา
เอาแล้วนะ นี่
ไอ
<laughs>
<laughs> อันนี้เหยื่อชิ้นน้อย
อุ้ย เนี่ย
ชิ้นน้อย กลืนเปล่า
มันยากตรงนี้ นี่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  นี่
ไม่กลืนไหม ชิม
ตัวที่หก
เนี่ยตัวที่หก
ตัวที่หก
ไอ้หกตัวแล้วเฮ้ยไอ้เฮ้ย เจ็ดตัว
<laughs> เอานี่จับแล้วก็จับอุ้ย
ได้ละ
เดี๋ยวลูด ตัวที่หก
เขายกฝูงไหนเฮ้ยนี่ ถ้าหกตัวนี่ขึ้นไปบ้านแล้วบ่ตายก็คือ12ตัวอยู่บ้าน ม่วนเสย มันเหนียวอ่ะเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นเหรอ
มันเหนียว
เอามานี่เดี๋ยวมันไม่แตกเอาเพราะว่ามันไม่มีปลาเล็กเข้า เอาเจือเอาชิ้นนิ่มๆเลย
อันนี้ปลาน้อยไม่เข้าเลย
เออปลาน้อยไม่เข้าเอาชิ้นนิ่ม
ตั้งตกปลาเล็กตั้งนาน
อันนี้มันที่มีเปลือกใช่ไหมมันแข็ง หาชิ้นนิ่มๆนิ่มๆคือวัดปุ๊บอยู่เลย เหยื่อแตกเลย
นี่เสียดาย
นะอย่างเงี้ยอยู่กักเลยนะอย่างเงี้ย
มันก็กินเร็วเหมือนกันเนาะไม่ได้นานเหมือนรอบก่อนๆเนาะ
ใช่ รอบก่อนมันปลาเล็กไง
ก็เพิ่งได้เมื่อกี้อันนี้กินอีกแล้ว
ตัดที่เป็นเปลือกหนังออก ถ้าเหยื่อนิ่มโดนแล้วเมื่อกี้ เหยื่อไม่นิ่ม สับเลย
เอาเลยนะ
เออ
ลอยมาเลย ตัวที่เจ็ด
<laughs>
ที่เจ็ดที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ด เอาเรื่อง
นี่มีคนปลดปลาให้ หลุดไปสองแล้วเนาะ ตัวนั้นลอยมาเลย ถ่ายไม่ทัน โอ้ หลุดนะ
จับงอเบ็ดดีๆ ปล่อยปลา โอ้ เจ็ดตัวนะเฮ้ย
เป็นกำลังใจให้ครับเจ๊ สู้ๆต่อไปครับ
7ตัวแล้ว เราเพิ่งมา
ลื่น
เนี่ยเห็นไหมให้เหยื่อนิ่มอ่ะเรียบร้อย ตัดไว้ให้ละอันนี้นิ่ม
ผมยังไม่ได้วัดสักคันเลยครับ
ก็มันจะไม่เอาถุงไปได้หนูปาดกระโตกไป ลื่นอ่ะ
ตกเอาแค่ความมันปล่อยไป
สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีอะไรตอนนี้
ตอนมาไม่ได้สวัสดีอะ แอบแต่พี่ต้อมแอบพี่ต้อมมา อันนี้ ปลาชะโดทั้งนั้นเลย7 ตัว 7 ตัว มีแต่ ไซส์ แว้น7 ตัวค่ะอันนี้รอบเช้าเดี๋ยวรอบเย็นมาใหม่ เดี๋ยวไปเตรียมเหยื่อก่อนค่ะกินข้าวด้วย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปค่ะกลับบ้านเอาปลาไปปล่อยบ้าน เรามีบ่อ แต่บ่อไม่ใหญ่เป็นบ่อน้อย เฮ้ย ไปไปไป ร้อน ร้อนร้อนร้อน เฮ้ย เขาเริ่มจะทำนาทำไร่กันแล้ว เลืม ลื่นลื่นลื่น เออ เออ ค่ะเก็บตัว นี่ตัวเลย นี่ตัว มีปลาเล็กปลาน้อยปล่อยไว้ด้วย ปล่อยไว้ให้มัน บ่อตรงนี้มันเคย อืม